สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนถักเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้กันนะคะโดยเราจะใช้สีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด สีนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะใช้แบบไหนเนาะเราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ สีแรกที่เราจะใช้ถักก็คือสีม่วงเนาะ จะเป็นพวกนี้จะเป็นสีพาสเทลหมดเลยนะคะ เราจะถักโซ่สามหลักขึ้นมานะคะ ควักไหมหนึ่งครั้งแล้วก็แทงลงไปในหลักแรกควักไหมขึ้นมาควักไหมลอดผ่านหัวมันเข็มนะคะ จากนั้นเราจะควักไหมลอดผ่านทีละสองหัวมันเข็มค่ะจะเป็นการถัก F แบบไม่ถักโซ่นะคะจากนั้นเราก็จะควักไหมมาหนึ่งครั้งแล้วก็แทงลงไปในหลักแรกที่เราเลื่อนห่วงนะคะควักไหมขึ้นมาควักไหม ลอดผ่านหัวมันเข็มนะคะแล้วจากนั้นเราจะควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยค่ะให้ได้ความยาว ของตัวเสื้อของเรานะคะก็คือจากอกลงมาถึง ใต้อกนะคะหรือว่าเพื่อนอยากจะได้ยาวกว่านี้นะคะก็สามารถที่จะถักได้เนาะอันนี้เราจะถักที่ความยาวประมาณแปดนิ้วนะคะ เราก็จะวัดนะคะก็จะ ได้ประมาณแปดนิ้วเนาะ แล้วเราก็จะถักแบบนี้ค่ะสีนี้ไปอีก หนึ่งแถวนะคะโดยเราจะถักโซ่สองหลักก็พอแล้วนะคะ และถัก F หรือพอหนึ่งคอลงในหลักที่สองค่ะในหลักแรกก็จะไม่ถักเนาะเพราะว่าตัวโซ่ก็เหมือนกับตัว F แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถัก F หรือพอหนึ่งคอลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะถักด้วยลายพอหนึ่งคอทั้งหมดเลยนะคะ เราจะสลับสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะใน สีถัดไปก็จะเป็นสีชมพูเนาะในแถว หลักสุดท้ายเนี่ยค่ะเราก็จะถัก F ลงบนหลักโซ่สุดท้ายด้วยนะคะ จะได้แถวมันจะได้ตรงกันเนาะถ้าเกิดเราไม่ถักลงตรงหลักโซ่นะคะ ของหลักของเราก็จะไม่ตรงนะคะ มันก็จะเล็กลงค่ะ ค่ะแล้วก็จะใช้สีใหม่นะคะโดยการทำปม ที่ปลายไหมนะคะแล้วถักโซ่สองหลักค่ะ จากนั้นเราจะมัดปลายไหมนะคะเข้าด้วยกัน มัดให้แน่นนะคะจากนั้นตัดปลายไหมค่ะตัดไหมเนาะ และเราจะถักไปด้วยเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ โดยการควักไหมมาแล้วก็ ปาดไหมไปข้างหน้าของเราแบบนี้นะคะ ปลายไหมตรงนี้เนาะเก็บไปด้านหน้า เก็บไปด้วยนะคะถักไปถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถักสีละสองแถวนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ ไปจนรอบความยาวของหน้าอกเราเลยนะคะ ไหมเราจะใช้เป็นไหมคอตตอนนมนะคะ อันนี้จะยืดหน่อยเนาะ ก็จะถัก ไม่ต้องถึง สมมุติเราอกสามสิบสองนะคะ ก็ไม่ต้อง ถักให้ถึงสามสิบสองนิ้วนะคะ เราก็จะถักประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ค่ะนี้ก็จะได้วัดได้ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ รวมกันก็จะเป็น ยี่สิบแปด นิ้วเนาะ เพราะอันนี้เราพับทบกันแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพับตรงด้านหน้านี้นะคะ จีบเข้าหากันแบบนี้ ก็จะเอา สีเหลืองนะคะ ใส่เข้าไปข้างใน สีเขียวก็ด้านล่างก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ เอาสีเขียวด้าน สีเขียวด้านบนอยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะใช้เข็มมากับไหมพรมนะคะ มาเย็บ ตัวตรงนี้เข้าด้วยกันเลยนะคะ โดยเราจะเย็บแบบ ไปด้านหน้าไปด้านข้างแบบนี้เลยเนาะ เขาเรียกว่าเย็บซ่อนได้หรือเปล่าคะแบบนี้ ก็จะเย็บแบบนี้นะคะ ทะลุทั้งสี่แผ่นเลยนะคะ ทั้งสี่ชิ้นเลยเนาะ ค่ะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ ทำให้เป็นปมนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพลิกชิ้นงานนะคะ เอาด้านในออกมาเนาะ ก็จะ สวยขึ้นนะคะ ดึงนิดนึงก็ จะออกมาดีดูดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ยังดึงไม่ตึงเท่าไหร่เนาะ ก็เลยยัง ดูแบบ ยังดูไม่ออกนะคะ ค่ะ เราก็จะมาวัดตรง ด้านหน้านะคะ ว่าเราจะถักสายที่กี่นิ้วเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราคลี่ออกมันก็จะเป็นหกนิ้วนะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นหกนิ้วเหมือนกันเนาะ ทำให้ตรงกลางที่สุดนะคะ เราจะถักจากด้านบนนี้นะคะ ด้านหน้านี้ไปด้านหลังนะคะ โดยเราจะถักโซ่ค่ะ ใช้สีที่เราชอบนะคะ มาถักตรงนี้ หรือว่าเราจะถักแบบสีเดียวกันกับตัวแถวที่เรา จะถักนะคะ ทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะแทงไป ที่ด้านหลังของตัวที่เรามาร์กไว้นะคะ ก็คือตรงสองแถวนี้เนาะ แทงเข็มลงไป เราควักปมขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความยาวประมาณ สิบสอง นิ้วหรือ สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าความยาว ตัวไหมพรมเนี่ยค่ะ มันสามารถยืดได้เนาะ ถ้า สิบสาม นิ้วมันจะ ถ้าเราใส่นานๆไปมันอาจจะ ยืดหย่อนได้นะคะ ค่ะ ความยาวก็ประมาณ สิบสอง นิ้วครึ่งเนาะ เราก็จะ ไปเลื่อนห่วงตรงที่เรามักไว้ด้านหลังนี้เลยนะคะ โดยเราจะแทงเข็มลงไปในหลักควักไหมขึ้นมาลอดผ่านหนึ่งห่วงนะคะ จากนั้นถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในแถวถัดไปนะคะ ที่เป็นหลักโซ่ตรงนี้เนาะ ควัก ไหมขึ้นมาลอดผ่านหนึ่งห่วงหนึ่งเข็มนะคะ จากนั้นถัก F ลงไปในหลัก ที่สองนะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงตรง กันกับ หลักนี้เลยนะคะ ก็คือตรงกลางตรงนี้เลยเนาะ จากนั้นเราเลื่อนห่วงเสร็จแล้วเราจะถักโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปเลื่อนห่วงตรง แถวถัดไปเลยนะคะ จากนั้นเราจะพลิกชิ้นงานนะคะ แล้วถัก F ลงไปในทุกๆหลักค่ะ ตรงหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ เราจะถัก F ไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ และจะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือการเลื่อนห่วง แล้วถักโซ่ปิดชิ้นงานนะคะ เราจะถัก สายเสื้อนะคะ สองแถวนี้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งได้นะคะ ถ้าใครอยากจะต่อแขนนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ แค่สองแถวก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมีสอนถัก ต่อแขนเสื้อกันอีกนะคะ ค่ะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัดไหมได้เลยค่ะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ เสื้อสายเดี่ยวน่ารักน่ารักแล้วค่ะ เราไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกันเนาะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆถักเสร็จแล้วนะคะ มาอวดกันในกลุ่มสอนถักโครเชต์ตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยนะคะ หมายจะมาต่อแขนในคลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นคลิปทั้งหมดแล้วก็ต่อด้วยแขนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ